นี่สามสิบบาทเหรอ
ใช่เอาแต่ไก่ใช่ไหมไม่รวมใช่ไหม
นี่หมูกระจกมันหลุดออกมาตรงนี้หนึ่งอัน ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะนี่บอลอยู่ที่ตลาดกรีนเวลท์พระรามสองครับวันนี้เราจะไปตามหาไก่ทอดเจ๊ภัทรเป็นข้าวเหนียวไก่ทอดที่ราคาถูกมากและให้เยอะมากๆเยอะจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับสรุปว่าหาไม่เจอเพราะว่าเขาขายอยู่อีกสาขาหนึ่ง
อ๋อเขาขายสองที่เหรอ
ใช่เขาขายสองที่คือเหมือนตีห้าถึงเก้าโมงเช้าเขาขายอยู่อีกที่หนึ่งไม่แน่ใจว่าที่ไหนแต่บอลว่าบอลเจอแล้วแหละเพราะว่าได้กลิ่นนะเราเป็นแบบเกิดปีหมาไงเราจมูกเราดีบอลว่าอยู่ตรงนี้เนี่ยใช่แน่ๆถึงแล้วนี่ร้านเจ๊ภัทรข้าวเหนียวไก่ทอดห่อละยี่สิบบาทมีเต็มไปหมดเลยกึ๋นตับผสมได้ด้วยแล้วก็ขายเป็นขีดสองขีดเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับพี่เขาดีกว่าว่าอะไรเป็นยังไงบ้างไปสวัสดีครับตอนนี้บอลก็อยู่กับเจ๊ภัทรเจ้าของร้านฮะ
ค่ะ
อยากรู้ฮะว่าที่ร้านเนี่ยครับมีเมนูอะไรบ้างครับเจ๊ภัทรนอกจากไก่ทอด
ช่วงนี้ก็จะเป็นไก่แล้วก็จะมีไก่ทอดหาดใหญ่มาเสริม
เอาไก่ทอดหาดใหญ่เสริม
ใช่อันนี้เป็นเนื้อไก่ทอดแล้วก็มีตับกึ๋งแค่นี้ช่วงนี้หมูแพงก็เลย
หมูแพงอ๋อ
<laughs> ลดเป็นไก่หมดเลย
ผมแอบเห็นข้างหลังเมื่อกี้มีหนังไก่ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่มีหนังไก่แล้วก็จะมีหมูกระจก
น่ากินมาก หมูกระจกด้วยอยากรู้อีกว่าแบบทำไมถึงขายถูกแล้วให้เยอะขนาดนี้ฮะเจ๊ภัทร
เราเอากำไรน้อยอาศัย
ไม่น่าได้เลยป่ะฮะ
ได้อยู่นะห่อละสองบาทสามบาทก็จะอยู่ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้เยอะแต่ก็คืออาศัยลูกค้าเราเยอะเราขายถูกแล้วก็ลูกค้าเยอะแต่ไม่ใช่ขายถูกอย่างเนี้ยคุณภาพเราก็ต้องมาก่อน
โอ้โห อ่าคุณภาพก็ดี
มันต้องอร่อยด้วยใช่
ครับแล้วปกติขายแต่ที่นี่เหรอเห็นบอกว่ามีตอนเช้าด้วยป่ะฮะใช่ไหมเจ๊ภัทร
มีตอนเช้าที่ตลาดสินทวีวิลล่าหลังโรงพยาบาลบางมดตอนนั้น
อ๋อแต่เจ๊ภัทรคือประจำอยู่ที่นี่เหรอ
จะไม่ประจานเจ๊จะวนนะวนทุกตลาด
วน อันนี้ทอดอะไรอยู่ครับ
ทอดหนังไก่ครับ
หนังไก่อ่ะทำไมต้องทำอย่างนี้ด้วยอ่ะพี่
ความลับครับ
จริงป่ะ
จริง
ไม่บอกด้วย
หรอ ความลับเนี่ยพี่เขาแบบเหมือนเจ้าชู้อะ
อ้าวพี่ไม่ทำให้ดูเลย
เราไม่ทำให้ดูเลยกล้องเข้า
โอ้โหความลับจริง
ความลับจริง
ได้ลูก
สรุปไอ้ที่กดๆนี้ทำเพื่ออะไรอ่ะ
อ๋ออันนั้นนะคือเราจะอย่าให้หนังไก่
เอาบอกได้เหรอคนนี้เขาบอกไม่ยอมให้บอกคนนี้ไม่บอกอ่ะ
เจ๊เจ้าเล่น
อ๋อ
เพราะว่าหนังไก่มันมีน้ำมันเนาะ
อ๋อ
เราต้องรีดให้น้ำมันออกแล้วมันจะได้กรอบกรอบได้หลายวัน
อ๋อไม่ได้ทำทุกเมนูกดแค่หนังไก่อ่ะ
กดแค่หนังไก่
สั่งเลยนะครับ
จ้า
เอาไก่ทอดยี่สิบบาท
เอาข้าวผสมหรือว่าเอาข้าวขาวข้าวดำก็ได้
เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้สวยดี
อันนี้นะ
โอ้ เยอะขนาดนี้เลยอ่ะ
ใส่ไก่อย่างเดียวนะ
ใช่ใส่ไก่อย่างเดียว
<laughs>
โอ้เยอะจัดเลย ล้นล้น ถ้าผมสั่งสี่สิบทำได้ไหมทำได้ไหม
ไอ้แค่สามสิบ
อ่ะลองลองสามสิบ
เอาข้าว
สามสิบเอาเป็นผสมข้าวผสมก็ได้ นี่สามสิบบาทเหรอ
ใช่เอาแต่ไก่ใช่ไหมไม่รวมใช่ไหม
เอาแต่ไก่ฮะ โอ้โห
ถ้าสี่สิบแนะนำให้ซื้อสองห่อเลย
สี่สิบมันจะล้นใช่ไหม
ใช่
อืมมาเดี๋ยวเราไปชั่งตาชั่งข้างหลังเดี๋ยวว่ายี่สิบกับสามสิบบาทเนี่ยต่างกันกี่กรัม
อันนี้ยี่สิบ
อันนี้ ยี่สิบบาทอยากรู้ว่า กี่กรัมที่พี่เขาให้มาข้าวเหนียวรวมกับไก่ทอดอย่างเดียว สี่ร้อยมั้ย
สี่ร้อย
สี่ร้อยกรัม
เยอะนะ
แล้วสามสิบนะฮะข้าวเหนียวให้อย่างกันร้อยหนึ่งดูดิ
เกือบโลป่ะนะ
กินได้กี่คนเนี่ยสามคนยังกินไม่หมดอ่ะ
ทีละสี่
หกร้อย อืมถ้าอยากได้สี่สิบคือเจ๊ภัทรบอกว่าไม่ขายเพราะว่ามันจะล้นห่อเกินไปเนี่ยดูดิข้าวเหนียวปริ้น
เนี่ย <laughs> ปิ้นแล้ว
ข้าวเหนียวปริ้นแล้ว มาเดี๋ยวเราไปกินในรถดีกว่าเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะฮะเราก็ไม่มีที่ไม่มีโต๊ะนั่งกินด้วยแล้วก็โคตรร้อนเลยฮะนั่งกินในรถแล้วกันครับ กินห่อยี่สิบบาทก่อนแล้วกันนะนี่คือทั้งหมดยี่สิบบาทนะไม่ใช่แค่ข้าวเหนียวยี่สิบบาท
ซึ่งข้าวเหนียวคือข้างนอกยี่สิบบาทยังไม่ได้ขนาดนี้
จริงๆขอจกเลยแล้วกันนะทนไม่ไหวแล้วหิวมากๆเลยอ่ะ อืม
เป็นไง
คือไก่เขามีรสชาติที่แบบ อร่อยโดยไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มแจ่วหรือน้ำจิ้มอะไรเลยอ่ะงั้นเราปั้นใช่ป่ะให้เป็นแบบไก่แทรกกับข้าวเหนียว อืม ออกฝาดๆนิดนึงนะเมื่อกี้ฉีดแอลกอฮอล์เข้าไปให้มือ ไก่เขาแบบทอดได้ดีมากอ่ะแห้งดีด้วยสิ่งที่อร่อยคือการชุบแป้งนะ
แป้งที่เคลือบผิว
อืม อืม วันขอโปะให้พี่บอลหนึ่งชิ้นแล้วกัน รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย เป็นไงพี่บอล
โห
อธิบายดิ
ไก่แห้งอ่ะ
ใช่ไหมบอกแล้ว
คือตอนทอดน้ำมันเยอะนะ
อืม
แต่พอเอามากินไม่มีน้ำมันเลย
อืม มันกินเพลินมากเลยนะเหนียวไก่ทอดเวลาเราสั่งเรากินตอนไหนกันตอนเช้าปะใช่ไหม
เฮ้ยดี ดี เช้า
อืม
เมื่อก่อนก่อนไปโรงเรียนนะ
ใช่ใช่เป็น feel นั้นหรือแบบก่อนออกทริปอะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่า อยากเห็นห่อสามสิบอะ เหนียวปิ้น
นี่คือสามสิบบาทนะครับทุกคน เหมือนไก่คูณสองแต่ข้าวเหนียวคูณสี่ ใช่ปะ
<laughs>
เนี่ยลองกินไก่เพียวๆอ่ะมันไม่อมน้ำมันเลย
ไม่อมเลยกี้เป็นคนแพ้น้ำมันเนี่ย
อืม อืม
เมื่อกี้กินคือแบบ happy เลย
นี่ชิมเป็นแบบข้าวเหนียวขาวบ้าง อืมเนื้อสัมผัสมันจะแตกต่างกันข้าวเหนียวดำมันจะมีความแบบอันนี้เหมือนมันร่วนกว่าเห็นปะมันไม่ค่อยเกาะกันอันนี้มันจะเกาะกันมากกว่า
อ่า
อืม เมื่อกี้มันแอบเล็งไว้ละมันมี ตับทอดที่บอลอยากกินแล้วก็หนังไก่
หมูกระจกก็น่ากินนะ
กระจก
เสียดาย
ผมว่าเดี๋ยวเราไปสั่งอย่างอื่นเพิ่มแล้วกันสงสัยอย่างเดียวคือปกติเขากินกันเนี่ยฮะเขาใส่น้ำจิ้มกันไหมฮะที่ร้านก็มีน้ำจิ้มไหม
อืม
ปกติที่ร้านจะไม่มีแต่ช่วงนี้เราก็จะมีโปรทำให้
อ๋อมีเหมือนกันเดี๋ยวเดี๋ยวมาสั่งเพิ่มขอไปดูน้ำจิ้มหน่อยได้ไหมฮะ
ได้
ไปไปไปพี่บอลมานี่พี่ตามมามามา
บางวันก็ไม่ใช่น้ำจิ้มตัวนี้นะ
อ่ะบางวันก็ไม่ใช่น้ำจิ้มตัวนี้อีกนะฮะแล้วแต่แล้วแต่
บุฟเฟ่บุฟเฟ่
แล้วแต่แม่ค้า
บางวันซีฟู้ดประมาณน้ำจิ้มไก่มันวันก็จะทำน้ำจิ้มแจ่วเนี่ยแล้วแต่แม่ค้าแบบ
อ๋อ ร้านนี้น้ำจิ้มอะไรฮะ
อันนี้จะเป็นซีฟู้ด
ซีฟู้ดอืมหน้าตาก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปสั่งเพิ่มสั่งเพิ่มสั่งตรงนี้เลยดีไหม
ได้ได้ได้
หรือว่าสั่งตรงนู้นดิ เอาตับฮะแล้วก็หมูกระจกแล้วก็หนังไก่ นี่ยี่สิบบาทจริงเหรอ จริงเหรอ
ถ้ารวมยี่ห้า
อ๋อรวมยี่สิบห้าโอเค
ใช่ถ้าอย่างเดียวยี่สิบ
แล้วอย่างเงี้ยฮะเก็บไปอย่างเงี้ยเก็บได้ถึงแบบถึงเย็นเลยไหมอ่ะ
พรุ่งเช้า
พรุ่งนี้เช้า
พรุ่งนี้เช้าเลยเหรอแล้วมันยังกรอบอยู่ป่ะฮะหรือต้องไปอุ่นเพิ่มด้วย
มันกรอบแต่ว่าข้าวไม่อุ่นเฉยๆต้องเอาข้าวไปอุ่นไง
แต่ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะ ถ้าเข้าตู้เย็นคือข้าวแข็ง
ได้แล้วจ้าพี่ เดี๋ยวน้ำจิ้มพี่ไปหยิบฝั่งนู้นนะ
อ๋อก็คือไว้ข้างนอก
ใช่
นอกบ้าน
ได้แล้วแต่
หาย
ได้แล้วแต่ครับ แล้วอย่างนี้ขายหมดทุกวันเลยป่ะฮะ
ขายหมดทุกวันเลย
เคยนับไหมว่าปกติแบบ ขายได้มากสุดไก่นี่ต้องเป็นโลเนาะใช่ไหมเป็นโลแล้วข้าวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยมากมากสุดเท่าไหร่เคยนับป่ะ
ใช่ใช่ เมื่อก่อนก่อนโควิดเนาะเราจะขายข้าวกระติกใหญ่แบบนี้เลยสิบสองกระติกวันหนึ่งใช้ห้ากระสอบ
อ่ะ ห้ากระสอบ
แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดมันก็เลยเหลือลดลดมาหกกระติกห้า
ครึ่งหนึ่ง
ใช่ครึ่งหนึ่งเมื่อก่อนขายสามร้อยห้าสิบโลถึง สี่ร้อยโลไก่นะ
อ่า
แต่เดี๋ยวนี้ก็เลยอยู่สองร้อยห้าสิบสาม
ก็ลดไปนิดเดียว
ใช่
ก็ขายดีอยู่ดีอ่ะ
ใช่ยอดก็ยังไม่ตกเท่าไหร่
ยอดสุดยอดเลยอ่ะ
ยังอยู่ที่เดิม
ไปแป๊บเดียวกลับมาเต็มไม้เต็มมือ
เจ๊ภัทรใจดีบอกว่าอุตส่าห์มาถ่ายให้ก็เลยแถมแต่นี้เราซื้อเองกลับบ้านด้วยนี่ซื้อไปฝากพี่สาว
ก็คือ
นี่เดี๋ยวเรามาชิมเป็นแบบสามอย่างรวมกันเป็นตับทอดแล้วก็หมูกระจกแล้วก็มีหนังไก่ทอดรวมกันสามอย่างแล้วก็ข้าวเหนียวเยอะๆเหมือนเดิมเขาคิดเพิ่มแค่ห้าบาทเอง นี่หมูกระจกมันหลุดออกมาตรงนี้หนึ่งอัน กรอบ อร่อยจัดเลยอ่ะ เยอะมาก เอาอะไรกันดีตับก่อนแล้วกันตับทอดนะ โอ้ย ตับแห้งมากแล้วก็เหมือนถูกรีดน้ำมันออกไปได้ดีมากแล้วรสชาติเข้มข้นถูกใจบอนเน่มาก เท่ากับอย่างเงี้ยเราผสมกันกี่อย่างก็ได้พี่บอลเขาก็คิดเพิ่มยี่สิบห้าแค่นี้เองใช่ปะ
แต่มันก็จะได้อย่างละนิดอย่างละหน่อยไง
ไม่นะ ไม่นะ ลองชิมหนังไก่ดีกว่าอยากรู้ว่ากรอบแค่ไหน เอ เอส เอ็ม อาร์ หนังไก่อร่อยมาก อืม
อันนี้ไม่น่าจะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ละอันนี้น่าจะหิวอีกอะ
เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่าว่าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาจะเด็ดแค่ไหน อืมเพิ่มรสชาติ อร่อย สำหรับวันนี้นะฮะก็ถ้าถามว่าชอบเมนูไหนมากที่สุดบอนเน่พูดเลยว่าเลือกยากนะฮะ ดีไปหมดเลยอะ แต่บอลอะว่ามันชอบไก่ทอดแหละมันเป็น signature ของเขาได้ทั้งแบบความกรอบความแห้งของไก่แล้วก็ทั้งรสชาติที่มันอร่อยอยู่แล้วอืมแล้วก็ชอบกินกับข้าวเหนียวดำแต่ว่าถ้าถามว่าเมนูอื่นอร่อยไหมอร่อยหมดเลยสำหรับใครที่อยากมากินแบบบอลนะไก่ทอดกรอบๆฟินๆราคา ถูกถูกแบบนี้นี่เลยฮะไก่ทอดเจ๊ภัทรอยู่ตรงบิ๊กซีพระรามสองสาขาสองครับหรือว่ามาง่ายๆปักหมุดมาได้เลยตลาดนัดกรีนเวลท์พระรามสองร้านเขาที่สาขานี้นะฮะเปิดตั้งแต่บ่ายโมงจนถึงของหมดเลยเย็นๆใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บอลด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย